สวัสดีค่ะนางลาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลดาค่ะ วันนี้เราจะมากินปีโป้ แต่เราจะใช้กิ๊บดำแกะปีโป้นะคะ
ใช
เราไปทำกันเล่ ย
แม่เห็นใน TikTok มานะ แม่เห็นเขาใช้กิ๊บดำเปิดปีโป้ เรามาทำดูกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่า
เราจะแกะ
ไหนไหนแกะปีโป้สิ
แม่หนูก็เห็นน้องมีม
อะไรคะ
หนูก็เห็นน้องมีมทำ
รอคะ มันทำได้ไหมล่ะ พี่ดาเขาจะเปิดถุงปีโป้ก่อนนะ เลือกเอาค่ะพี่ลินจะเอาไหน
จะเอารสโค้ก
เอาสีอะไร เอารสโค้ก พี่ลินเอาสีอะไร
หนูก็จะเอารถโค้กเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ดาวให้อ่ะเอารสโค้ก
โอเค
หนูจะชิมรถโค้ก
เดี๋ยวให้พี่ดาเปิดให้ค่ะ นี่จะใช้กิ๊บดำเปิด
อยากมาพี่ดาวทำให้
ไหนไหนไหน
นี่นะ
โอเค เอากิ๊บดำมา2 อัน อ๋อ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้
ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า เพราะว่า แม่ไม่เห็นใน TikTok นะคะ
ไหนไหนไหนหมุนจิหมุนจิ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลินดีใจ ลินดีใจเอ้ยมันได้จริงๆด้วยเอาหมุนไปหมุนไปหมุนไปโอ้ยสุดยอดอ่ะโอ้โหโคตรเจ๋งเลยอ่ะเนี่ยใครเป็นคนคิดเนี่ย
กินแล้ว
แม่เห็นใน TikTok มา
พี่ดา
แม่เห็นใน TikTok มาแม่ก็เลยลองทำดูนี่ไงเฮ้ยมันได้จริงๆหมุนหมุนค่ะหมุนหมุนหมุนได้ยังได้ยังลูก
มาตรง
หมุนหมุนได้จริงๆเฮ้ยสุดยอดสุดยอด
แม่ก็ฟันแกะได้นะ
อะไรคะ
เอาฟันแกะได้
นี่
ฟันแกะได้
ทุกคน เฮ้ย ลองชิมดูนะคะ
เอ๊ะ อร่อยไหม
อือฮะ
โอ้โหอร่อย
เราแกะให้เดี๋ยวแกะให้
โอเค
มาต่อไป มารสชาติต่อไปจ้า
ของหนู
อันนี้เปิดให้ใครเนี่ย
น้อง เปิดให้ตัวเล็ก
กินไปกี่อันแล้วเนี่ยไอตัวน้อยๆเนี่ย
อันนี้ของน้องอันที่3แล้วนะ
โอเคโหได้จริงๆโหต้องขอบคุณ TikTok กันเนี่ยดูสิมีวิธีทำที่ง่ายมากเลยไม่เลอะมือด้วยนะ พี่ดากินก่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือคลิปนี้นะคะก็จบการ แกะปีโป้ด้วยกิ๊บดำนะคะก็ทำสำเร็จนะคะ
แม่จะเอามือแกะเลย
ถ้าใครอยากทำนะคะอย่าลืมซื้อปีโป้แล้วก็กิ๊บดำด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ หนูทำคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย